ดุจดังพื้นฟ้า ปกป้องครองชนคนไทย
พระของราชของคำ ทั่วทุกเขตคามเทิดเกียรติยศเกรียงไกร องค์ภูมิพลพระภูวนัย พระหฤทัยเด่นอยู่กลางใจไทยทุกคน
ยามพระแย้มสวนโลกสดใส พระซึ้งตรึงใจ ดวงฤทัยสุขล้น
พระบารมีแผ่ไกล ไปทั่วแห่งหน ทุกบ้านตำบลทรงพระเมตตา
พระครองราชครองไทย ครองทั้งจิตใจ หมู่เหล่าของชาวประชา
องค์ภูมิพลนวมินทรา ยิ่งใหญ่ล้ำฟ้าสถิตในใจไทยนิรันดร์
ยามพระแย้มสวนโลกสดใส พระซึ้งตรึงใจ ดวงฤทัยสุขล้น พระบารมีแผ่ไกล ไปทั่วแห่งหน ทุกบ้านตำบลทรงพระเมตตา พระครองราชครองไทย ครองทั้งจิตใจ หมู่เหล่าของชาวประชา องค์ภูมิพลนวมินทรา ยิ่งใหญ่ล้ำฟ้าสถิตในใจไทยนิรันดร์
ค่ะต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะวันนี้นะคะในนามของสหพันธ์คนดนตรีแห่งประเทศไทยก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์สมชาติชนะโชตินะคะและในวันนี้อาจารย์พิเชษฐ์สุขแพทย์ท่านประธานสหพันธ์คนดนตรีแห่งประเทศไทยก็มาร่วมร้องเพลงสถิต สถิตไทยใจไทยนิรันดร์นะคะขอเชิญอาจารย์ขอบคุณ
ครับก็ต้องขอบคุณอย่างที่กล่าวไปแล้วนะครับอาจารย์สมโชติชนะโชติ ชนะโชตินะครับที่ให้เกียรติกับสหพันธ์คนดนตรีแห่งประเทศไทยได้ร่วมคอนเสิร์ตในครั้งนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องขอบคุณทุกท่านณที่นี้ที่ทำให้คอนเสิร์ตในวันนี้สมบูรณ์แบบขอบคุณมากครับ
ต้องขอกราบขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะค่ะเรา วันนี้เรามาเปิดรายการให้กับ อาจารย์สมชาติชนะโชตินะคะเป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกของอาจารย์นะคะค่ะพวกเราอีกครั้งหนึ่งเป็นไงคะขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกหนึ่งครั้งค่ะ